มาด้วยนะครับผมว่า มามามาวันนี้เรามาเล่นเกม อีตาแซบอะไรก็ไม่รู้นะผมนะ เออ รอกันรอกัน อะไรวะเด้อ ก็เดินก็ได้นะ มา มาดิมาดิ ครับ มาแล้ว เอาเออค้างเฉยเลยเว้ย เนี่ยมันจะมีไอ้บ๊อบขึ้นมานะครับ ตบแม่งดิ มาพิวพิวมาพิวพิวพิว ไอ้บ๊อบมาเราไม่อัพมานะครับ เดี๋ยวจะมาต่อนะครับ ดูดิ มาแล้วมาแล้ว มันดีว่ะโคตรมันเลยเอ้ยเดี๋ยวรอไอ้ป่าบ๊อบขึ้นมาเนาะ เดี๋ยวถ้าเราลองขึ้นไปลองเล่นออบบี้ไหม เออว่ะ ทำไมมันกลายเป็นขี้อย่างนี้วะ โอ้ยบ๊อบ เดี๋ยวก็ เดี๋ยวก็แห่ไอ้ชิตัง ใช่จังอ่ะมามาครับ มันเอาแล้วนะครับผม เฮมี่เข้ามาดิ Oh my god bro it's so scary right now นะ